สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องสาวเบียร์นายเกินบาทวันนี้มาซื้อของครับ
วันนี้ลดราคาเนี่ยเห็นไหม
โอ้ เอาเลยจ้า
ฝากไว้หน่อยสิ
อันนี้หมู หมูหรือไก่นี่
ไปอยู่ฝั่งนี้
เอาไปเฮ็ดลาบพี่น้อง
นี่ไงหมูบด
เออ
เวลาเฮ็ดลาบก็ต้องแซ่บ
เอาจัก3 โล
แล้วแต่คนมักเนี่ยทำไมรู้ว่ามัก
ตักเลย3 โล
ป้าเขาไปตลาดมื้อเช้าแพงไปเลย
ตลาด165
โลละ
โลละ165
อันนี้สะอาดด้วยไง
อืม
เข้าไปเดี๋ยวเอารถมาหน่อย
เดี๋ยวจะไปเอาให้ใส่ซะก่อน ปึ๊บพอบ่
เป็นตรงนี้แหละก็ดี รู้จักโลกละสร้าง
เต็มหม้อแล้วนี่ เดี๋ยวไปเอารถก่อนนะอันนี้เอารถเลยนี่
เนี่ยแล้วก็ stop ไปก่อนก็ได้ stop ไปแล้วก็ไปเอา
กำลังเอาหมูพี่น้องครับมื้ออื่น ขึ้นบ้านใหม่ ขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านเด้อครับ เนาะที่ ฮักลูก ฮักเสมอต้นเสมอปลาย ฮักบ่มีข้อแม้นะครับ มาน่ะ
ถุงมาห่อ
ฮะ
เอาถุงมาห่อกันเดี๋ยว
ได้จักโล
หาโล
5 โลโอเค หมูเอานี่ขึ้นให้แหน่ ไปเดิน เป็นน่องไก่แม่นบ่ อันนี้เราสิได้ไปสับเอง ใช่ไหม
ใช่
เอาตัวพุ่นหรือเอาตัวนี้เอาตัวพุ่นดีกว่า
เอาต้มผุน
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับแม่
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
อา คุณแม่มาซื้อของ
แม่มาซื้อของ
คุณแม่มาซื้อของครับโอ้
มาเจอกันพอดีเลย
<laughs> เออ เนื้อ YouTube แม่นครับ <laughs> อ้าวขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ เออนี่ล่ะ
เราเอาอันนี้ใช่ไหม
อันนี้จัก3โล
อ่า
เนื้อนี่5โลพี่น้องครับอันนี้อีก3โล คุณแม่เพิ่นเบิ่งคลิปซุมื้อ เออ อันนี้ก็ไม่ต้องตัดเลยเราเอาใส่อย่างเดียวเลย
อันนี้เขาก็ซับซับแล้วเขาก็
บ่ต้องตัด
อ๋อ
หมายถึงว่านี่แหม เราก็ต้ม ต้มให้มันเบิดเลย
ต้มทั้งแข็งเลยบ่
แม่นเพิ่นสิแหนเอาดอกผู้เฒ่า
ต้มใส่บักฟักนะ
แม่น
มันบ่แม่นแกงขี้เหล็กเนาะ
อา
เออ
ซุปเปอร์สตาร์
เออ
<laughs>
เอออารมณ์ดีเราอารมณ์ดี
ซุป เออ เอากะหล่ำนำเด้อ
บักฟักมันเป็น
กะหล่ำนำเอาไปใส่อันนั้น
อ๋อกะหล่ำอ่าอ่าอ่า
เราก็ซื้ออยู่นี่ให้มันแล้วโลดเป็นหยัง บักฟัก4หน่วย
ไป สี่หน่วยเนาะ น่าจะได้แล้วแหละเนี่ย
เออโอเคละเอาไปสั่งเบิ่ง นี่ครับ ว่างบ่ว่างก็สิถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะ
อันนี้เป็นลาบไงก็ไม่ได้ใส่อะไร
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ <laughs> 2 โล
ขอบคุณ เออเอาส่ำนั้นล่ะ ขอบคุณคุณแม่ ฮักบีบีนะครับ
แม่ฮักบ้าน
สนับสนุน อิหยังเกาะค่ากับข้าวสิไปไสอีกไปพู้นไหม
แม่สบายดีมั้ยจ้า
สบายดีจ้า
อยู่
มือ
แถวนี้บ่แม่
ฮะ
อยู่แถวนี้บ่ครับ
อยู่เมืองแก่
อ๋อเมืองแก
ไปเลยเนี่ยอยู่บ้านพ่อแม่บ้านเดียว
เมืองแก
บ้านก็คุณบ้าน
บ้านเมืองแกตรงนั้นน่ะ
โนนแดงครับ
ตรงที่เราเป็นสี่แยกทวีกิจเห็นไหม
อ๋อเมืองแก
ตรงฝั่งธกสไปตรงนู้นน่ะเป็นบ้านเมืองแก
อันลูกชายก็ไปได้เมียนั่นบ้านตะกุดนั่นแหละ
อ๋อครับ
รู้จักอยู่ในระเบียอันไอ้บุ้มแม่ไอ้กัน
อ๋อจ้า
พู้นพู้นอันนั้นอยู่พู้น เออได้มาพ้อ FC เพิ่น อันนี้ให้ครับ อ้าวเอาไปจัก3-4หัวเพราะว่าเราเอาไปใส่กับอั่นข้าวปุ้น อ่า
จะสร้างให้
กินเอาติ
นี่ไง
บักแฟง อันตัวใด
เอาบักฟักทองกันนี่คือสวยแท้
หนู อันตัวใดนี่
เอามาโหลด
นี่แม่แม่นตัวนี้บ่
แม่นบักแป้งอันนั้นน่ะ
โลตัสสวัสดีค่ะขอเชิญสาม 1 แล้วก็ CSLP เติมสินค้าที่ Black Stock ค่ะ ถ้าเพื่อนคะมี1แล้วก็ CSLP เติมสินค้าที่ Black Stock ค่ะ
ใส่ให้แหน่ พี่น้องเอ้ยทั้งเฮ็ดทั้งถ่าย
เวลาเฮามันวิถียูทูบเบอร์มื้อเช้าบ่ได้มีเวลาถ่ายเด้มื้อเช้าของมันหลายแรง
แม่น
ทั้งเครื่องปรุงต้นหอมทั้ง
เดี๋ยวเอาอีกสองหน่วย
เออ
วิธียูทูบเบอร์ครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ
ขออภัยพี่น้องหลายๆคันว่าอาจจะวินหัวหน่อยนึง
วินหัวบ่ต้องวินหน่อยวินหลายๆเลย
<laughs>
เอา
นี่ล่ะ
ตะไคร้อีกแหน่
ตะไคร้เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่เด้ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยว
แล้วพริกแห้งอะที่เฮาต้องไป
พริกแห้งพริกแห้ง
ตลาด สั่งอีกก่อน ค่ะ
<laughs>
แล้วกันแล้วขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นบอก
มาวนกันอยู่นี่
แม่นครับแม่
อ้าวก็แม่นซอยอันขึ้นบ้านใหม่นะเด้อน้องเบียร์
หนู หูตึงอีกแล้วโอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ
คุณแม่
อ่า
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่
ของคุณแม่ซอยถึงบ้านใหม่ค่ะอีแม่ร่ำๆรวยๆด้วยค่ะ
เออขอบคุณครับ
โอเค เห็นยายอารมณ์ดี
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของคุณยาย
เออก็ <laughs> คุณแม่ก็ช่วยบุญ ซอยสดๆร้อนๆ <laughs> บิ๊กซีรถ
อีแม่มา
<laughs> มิติใหม่ของการช่วยบุญด้วยนี่
ขอบคุณ FC เฮาหมู่บ้านกับพ่อใดหมู่บ้านเพิ่นก็มี FC มาซื้อลำโพงไง
อ๋อเหรอ
ใช่ เอ้าไกลอยู่เนี่ยก็ไม่เฮาบ่เห็น สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อขอบคุณครับผม
พ่ออีกแล้ว จ้า จ้า เสร็จแล้วจ้าพ่อ เดี๋ยวค่อย ถาม
<laughs> คุณพ่อ
พ่อมันขาดเดี๋ยวหนูเอาถุงใส่ให้เดี๋ยว
เออเอาให้เพิ่น ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีมีความเป็นส่วนตัวสูง
<laughs> เอาฝาก เออขอบคุณครับพ่อ
จ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอา
ไปทางคุณปะไปทางคุณ ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับพ่อ เอาพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่น้องครับ เดี๋ยวมาซื้อของต่อครับเอาสวัสดีครับ
ดีค่ะ